สวัสดีครับ AIS Play นำทุกท่านที่โรงเรียนกีฬาเทศบาลนครนครปฐมครับติดตามชมการถ่ายทอดสด ฟุตบอล 150 แชมเปี้ยนชิพนัดที่ 30 ของฤดูกาลครับเป็นเกมระหว่างนครปฐมยูไนเต็ดต้อนรับการมาเยือนของ แกรนด์อันดามันระนองยูไนเต็ดครับในวันนี้มีคุณไกรสอนเกษมและผมนิติพันธ์สมบุติเป็นทีมผู้บรรยายครับ เกมเริ่มครับฟุตบอล M150 แชมเปี้ยนชิพนัดที่ 30 ของฤดูกาลนะครับนครปฐมยูไนเต็ดในชุดสีน้ำเงินครับ บุกจากซ้ายไปขวาส่วนทีมเยือนนะครับระนองยูไนเต็ด ในเสื้อสีส้มนี่นะครับ บุกจากขวาไปซ้ายนะครับ เกมที่ทั้งสองทีมต้องการคะแนนเพื่อเป้าหมายที่แตกต่างกันลุยถึงเส้นหลังหักกลับมาได้ยิงลูกนี้โอ้โหยิงไม่ดีครับอาทิตย์เปิดครับ เตะมุมของระนองครับชาร์จลูกนี้แถวสองยิงข้ามคานครับโอ้โหระนอง มีโอกาสเหมือนกันครับจากเซวานอันเจเบรี่ครับ สัญชัยแทงมาลูกนี้อาทิตย์เบิร์กควบขึ้นมาแล้วครับ มีความเร็ว อาทิตย์เบิร์กมองแล้วเปิดข้าไปย้อนหลังนิดนึงสัจพรเอาลื่นซะอีกแม่เอาอย่างได้ครับกฤษณะโอ้แม่ โอ้ใบเหลืองมาแล้วครับ เสียพล เปิดมามงสะบัดลูกนี้โอ้บอลหลุดเสาสองออกไปครับ เปิดไปครั้งหนึ่งแล้วเพื่อนมง เกือบได้ประตูเหมือนกันครับ คราวนี้เปิดข้าไปเสาสองได้โค้งลูกนี้ปัดได้แล้วคว้าไว้จังหวะสองครับโอ้โหเกือบได้ประตูครับนครปฐมอามีราลี่ครับ
เนี่ยครับเป็นอีกหนึ่งอาวุธเด็ดของเกมรุกนครปฐมนะครับ เปิดมาอาริลี่ขึ้นโหม่งลูกนี้จังหวะแรกรับไม่อยู่นะครับแต่ยังตามตะครุบเอาไว้ได้
มงหนุนกลับไปจูเลส ได้บอลน้อยครับ โดนใหญ่อีก ชัยพล ปั๊มกันจังหวะนี้ แล้วก็ฟาวครับ อ้าวครับตัดกลับมามีใบเหลืองอ้าวเหลืองแดงเลยครับ โอ้โห
เหลืองที่2เดี๋ยวต้องดูภาพช้าอีกครั้งครับว่าทัศนัยคุ้มครองเนี่ยไปทำอะไรครับ ไปขัดขวาง ณัฐนันท์ เบี้ยสำริดนะครับจังหวะจะเล่นฟรีคิกเร็วครับ
โอ้
คือเจ้าตัวก็พยายามจะบอกว่าฟรีคิกของนครปฐมเนี่ยตั้งไม่ตรงจุดครับ
ในจังหวะนี้ไม่น่าเล่นเพราะมีเหลืองติดตัวอยู่นะครับโอ้โหกัปตันทีม ชัยพล ไหลที่ว่างสัจพร เปิดโด่งมามงตั้งแล้วก็ได้ยิงลูกนี้ไม่เข้ากรอบครับ บูฮัน เปิดข้ามมาเลยครับได้มงด้วยครับลูกนี้ต้องปัดครับโอ้แล้วซ้ำไม่ทันครับ โอ้โห
จังหวะลุยขึ้นมาเนี่ยครับ แล้ว อยู่โล่งๆนะครับได้ขึ้นมงครับสำหรับชาญชนจอมเกาะ
โอ้ไม่มีใครคุมเลยครับเสาสองสดาปั่นลูกคว้าไว้ได้ครับโอ้โหเข้ากรอบด้วยนะครับ แอนนาโด กระดกออกมาซ้าย อาทิตย์ เบิร์กครับ ให้ที่สัจพรเปิดบอลโด่งลูกนี้เอารับหลุด แล้วก็เปิดกลับเข้าไปได้โขงอีกเอาชนคานครับสาวิธีตีลังกาไม่ต้องกรอบอีก โอ้โหรอดไปครับนครปฐมยังไม่ได้ประตูขึ้นนำครับ สัจพร ตักเข้าไปเอาเสาสองนอกาตบเข้ามาลูกนี้เลยยิงโอ้ติดบล็อกครับ โอ้ผู้ตัดสินไม่ได้ให้ลูกเตะมุมด้วยโอ้ เบร์นาโด
อีกครั้งหนึ่งนะครับลูกเปิดของสัจพรครับเลยไปทางเสาไกลครับโรเบิร์ตแปะย้อนกลับมาแล้วเบร์นาโด มีแนวรับของระนองครับเหยียดเท้ามานิดนึงทำให้เบร์นาโดเสียจังหวะนะครับยิงโดนลูกนี้ไม่เต็มครับ
กำพลครับผู้รักษาประตูระนองโดนใบเหลืองครับ แล้วเปิดเข้ามาลูกนี้ชาร์จไม่ได้โดนเอ้ารับหลุดแล้วยิงลูกนี้ก็โอ้โหยังขวางไม่ได้ครับชาญชน เปิดมาลูกนี้ได้โขกเรียบร้อยครับโอ้โห ปีเตอร์เนอร์กาดครับเอาจนได้ครับ นครปฐมได้ประตูที่ต้องการแล้วครับ สีหน้ามีรอยยิ้มแล้วโค้ชธง โอ้เปิดแม่นจริงๆครับ บอลมันโค้งแล้วตกตรงศีรษะของเนอกาศที่รออยู่ครับ ตรงบริเวณกรอบ6หลาก็ไม่เหลือครับ ชิงจังหวะอยู่ครับในกรอบเขตโทษชัยพลเปิดมาตำแหน่งเดิมเลยลูกนี้ชัดติด เนอกาศ ย้อนหลังมาก่อนครับนาทีโยกแล้วก็ตักโด่งเลยได้โขกครับโอ้โหไม่เข้ากรอบ ทุ่มมามงเช็ด แถวสองยิงสวนลูกเดียวโอ้โหนึกว่าเข้าครับ โอ้กฤษดาวงแก้ว ปล่อยลูกนี้สวยครับ ไม่ล้ำด้วยสัจพรเปิดเข้าไปสกัดได้ครับยูซากุแถวสองยิงสวนลูกนี้โอ้โห โอ้ลูกนี้สวยมากๆครับณัฐนันท์ครับ 2-0 ครับโอ้โห
3แต้มสำคัญนะครับที่อาจจะทำให้พวกเขา ได้ลุ้นแชมป์กับทางตราด FC รวมทั้งอีกหลายๆทีมนำบนหัวตารางเนี่ยครับวิ่งเข้ามาใส่แบบไม่ต้องจับเลยนะครับแล้ว เห็นอีกทีดีบอลโซ่เข้าไปในตะข่ายแล้วครับ ยิงแบบไม่ต้องรับกันเลยครับผู้รักษาประตู
โอ้โหไกลมากๆครับลูกนี้มันเข้าข้อพอดี ในช่วง 4 นัดที่เหลืออยู่ แล้วการตักข้าวมาเอาครับกฤษดา ไหลกลับมา ยิงไม่ได้ช้าครับ เอาทะลุมา อธิวัฒน์เปิดติด เชลิส โอ้ โดนขวางหน้าอยู่2เปิดเข้ามาได้ด้วยแล้วชาร์จลูกนี้โอ้ไม่เข้ากรอบครับ โอ้โอกาสทองของระนองครับยูซากุ
ลุยขึ้นไปของจูเลียสครับแล้วเปิดมายูสุกุได้ชาร์จแล้วนะครับ แต่มุมนี้เหมือนจะยิงออก ยิงหลุดกรอบออกไปเองนะครับยูสุกุยามาเดระ
อาทิตย์แทงมาแบร์นาโด และผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับนครปฐมยูไนเต็ดครับชนะระนองยูไนเต็ดนะครับขออภัย2-0นะครับเก็บ3แต้มในบ้านได้สำเร็จครับ